ผ่าตัดสมอง อัลติส U340 หน้านี้มีอยู่3ตัวนะลูกบอลนะมี1มี2มี3มี3ตัวนะครับหน้านี้ แต่ตัวนี้ไม่มี มี1มี2มี3ถ้าผมพูดผิดแย้งได้นะครับ ครับผม หน้านี้มี2มี1มี2มีแค่2ตัวหน้านี้ ตรงนี้นะ ติด มี1มี2ตัว2อันนะครับแค่นี้หน้านี้ไม่มีอะไร ดูนี่ก่อน หน้านี้มี3ตัว ตั้งอย่างนี้นะง่ายกว่าเยอะ สังเกตจากไอ้จุดนี้ไป1ไหนวะ นี่1 2 3มี3ตัวนะครับ ไอ้นี้ไม่มีนะไม่มีนี่ มี1มี2มี3หน้านี้มี3ตัวทั้งหมดมีลูกบอลอยู่8ตัวรุ่นนี้ <coughs> สังเกตตัวนี้ทำไมว่า3สังเกตจากนี้ครับเนี่ยจากแผ่นเพลท มีรูนี่2รูนะสังเกตรูนี้นี่รูนี้ เอาวางทาบไปแผ่นเพลท มันจะมีตรงนี้1 1นะ1ตรงนี้ แล้วก็2แล้ว3 3ไอ้ตรงนี้ไม่มีรูครับตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้นะไม่มีรูตรงแผ่นเพลท ตรงนี้เนี่ยแต่นี่มี1 2 3มันมีรูเนี่ยนี่เห็นไหมรู มีรูเล็กรูเล็กรูใหญ่ ตรงนี้ก็มีรูเล็กรูใหญ่อันนี้ก็มี รูเล็กรูใหญ่ หลังไงมามันจะเห็นเลยขาว เนี่ยเห็นไหม มันจะขาวเลยตรงนี้1 2 3มี3ตัว แต่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี จะอยู่รูนี้นะตรงนี้นะ อันนี้มีเห็นไหมมันจะขาวเลย3ตัวเนี่ยมันจะเด่นกว่าเขาเลย3ตัว1 2 3ตรงนี้ไม่มี สังเกตจากรูทั้ง2อัน นี่นะ มี1มี2มี3ถ้าผิดก็แย้งได้นะครับแต่ใครเก่งกว่าบอกมา นั่นแหละ